บรรยากาศตอนฝนตกครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทางโพชัยนะครับ มารับโครงมุ้ยเลงบางนา ไปกับเครื่อง ZT 155 พัดนะครับ ตัวนี้ถังเหล็กนะครับ ตัวเครื่องรับประกัน 3 ปีเต็มนะครับ จากบริษัทนะครับ โครงรับประกัน 1 ปีนะครับ จากบริษัทมุ้ยเลงบางนานะครับผม นะครับ ทางทีมงานร้านเราก็กำลังที่จะติดตั้งให้นะครับ เติมน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังขยับแท่นนะครับ เครื่องก็ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำสะอาดพร้อมผงกันสนิมเรียบร้อย แถมวินนะครับ แถมสายพาน น้ำมันเกียร์ใส่เรียบร้อยนะครับ บริการติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ย่ำนาเกียร์2ได้นะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ สำหรับโครงมุ้ยเลงบางนา ML 125นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ใบจะเป็นใบ4นิ้ววง30นะครับ ใบล้อ4นิ้วนะครับ ไล่เบาดีมากนะครับ เกียร์1ไปอย่างเร็วนะครับ เกียร์2ก็เร็วกว่าไปอีกนะครับ ครับทีมงานช่างเราก็กำลังจะติดตั้งนะครับคลายคันเร่งนะครับ เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ZT 155 พัดนะครับ นี้ไฟสว่างขึ้นไปอีกนะครับตัวใหม่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำ นี่ครับ ติดไปพร้อมกับโครงมุ้ยเล้งบางนา ML 125นะครับ อะไรหาง่ายครับผม สแกนไลน์ขึ้นเลยนะครับ Shopee Lazada มีหมดนะครับ ของโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ สายพานเราแถมให้นะครับ น้ำมันเกียร์ใส่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องเติมเรียบร้อยนะครับ ก็รอติดตั้งเข้าชุดนะครับผม ช่างเราก็กำลัง ติดตั้งนะครับ ก็คอยให้คำแนะนำลูกค้านะครับผม การใช้เบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองความหนืดความเร่งนะครับ ของโครงนะครับ ในการสับสายพานนะครับ
เองไม่หมุนไว้เด้
ตัวนี้ใส่เป็นวินหน้า4 ครึ่งนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเข้ามือแล้วก็ ค่อยขยับใหญ่ขึ้นไปนะครับ สายพานใหม่ วินใหม่นะครับ เปิดหน่อยนะครับ ตัวเครื่องเป็น ZT 155 พัดครับ จาก สยามคูโบต้านะครับ ทางเหล็ก โครงมุ้ยเล้งบางนาย่ำเกียร์2นะครับ ตัวนี้วินหลัง 12 นิ้วนะครับมีวินข้างวิ่งหลังถนนนะครับ6 นิ้วนะครับด้านข้างนะครับ สายพานใหม่วินใหม่นะครับ เทสให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผม ก่อนที่จะส่งมอบ ลงนานะครับ ล้อใบ4 นิ้ววง30บังโคลนใหญ่นะครับออกข้าง บรรยากาศฝนตก ตัวเครื่องนะครับราคา 52,500 บาทนะครับ ตัวโครงราคา 37,500 บาทนะครับ ถ้าไปพร้อมเครื่อง 37,000 นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับทางอำเภอโพชัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับมารับ ZT 155 พัดครับ โครงมุยเลงบางนา ฝนตกแบบนี้ก็ ต้องมุยเล้งเท่านั้นครับ ย่ำนานะครับ เตรียมขึ้นจัดส่งนะครับผม นี่นะครับ นี้ก็เพิ่ม สกีแล้วก็ชักล่องนะครับ แล้วก็ไม้ลูบนะครับ ไม้ลูบ6 ศอกนะครับหรือว่า3 เมตรนะครับ แล้วก็เขาควายนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าเอาไว้มอบนานะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ